ชาดา เผย เจ้าคณะจังหวัดพิจิตร ขอแรงช่วยปราบ มาเฟียวัดบางคลาน ลั่นไม่มีเกรงใจใครยันทุกคนต้องอยู่ใต้กฎหมาย วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกสิบหก ที่กรมส่งเสริมการปกครองทองทอน สธ เขตดุสิตกรุงเทพมหานครนายชาดาไทยเศรษฐ์รมช.มหาดไทยให้สัมภาษณ์กรณีการตรวจสอบผู้มีอิทธิพลในวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรได้ติดต่อมาที่ตนซึ่งตนก็บอกว่าขอดูเรื่องราวก่อนตนสามารถเดินทางไปวัดบางคลานได้ถ้าคณะสงฆ์ให้ไปเรื่องของวัดบางคลานเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ทับซ้อนกันมานานพอสมควรก็คงจะตรวจสอบดูสักนิดว่าเบื้องหลังเบื้องลึกเป็นอย่างไรถามจากคนในพื้นที่ จริงๆแล้วเป็นเรื่องของคนในพื้นที่คนนอกพื้นที่ไม่ควรมายุ่งก็ต้องว่ากันไปตามระบบประเทศไทยวุ่นวายพอสมควรพระเข้าวัดไม่ได้ผมคิดว่าเป็นความรู้สึกที่กระทบกระเทือนจิตใจคนไทยทุกคนซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งดำเนินการแล้วนายชาดา กล่าว เมื่อถามว่ามีตัวละครที่เป็นสมาชิกวุฒิสภายืนยันได้หรือไม่ว่าจะไม่มีการเกรงใจกันนายชาดากล่าวว่าไม่มีแน่นอนถูกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันรัฐมนตรีก็อยู่ภายใต้กฎหมายแต่เรื่องนี้ต้องพูดคุยทำความเข้าใจว่าเหตุผู้บัญชาการคืออะไรจะมาปิดวัดอยู่เฉยๆไม่ได้คุณต้องการอะไรต้องมีการเจรจากันว่าสิ่งที่ต้องการคืออะไรสิ่งที่คณะสงฆ์ต้องการคืออะไร ทางคณะสงฆ์ก็มีพรเรือบใบไม้สงฆ์อยู่แล้วขอเรียนว่าถ้าขัดแย้งกับคนในชุมชนก็ต้องมาคุยกัน ต้องเอาปัญหาออกมาแฉตราบใดถ้าไม่คุยเรื่องจริงอ้างโน่นอ้างนี่แต่มีเงินเข้ากระเป๋ามันก็ไม่มีจบคือต้องจบด้วยตั้งแฉออกมาในเรื่องวัดที่มีผลประโยชน์ต้องทำให้เกิดความชัดเจนรมช.มหาดไทย กล่าว